สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่เกม Honor of King และในคลิปนี้เราก็มา solo rank กับหมอหล่อเท่ในที่สุดเขาก็หล่อสักที จริงๆแล้วก็หล่ออยู่แล้วนะครับ แต่ว่าออกจะหล่อแบบแปลกๆไปนิดนึง ทรงผมสีผมเขาออกจะดูแบบ ว่า
You want the power?
ติดเกิน
To control life and death?
มาในคลิป นี้ร่างทองมาในชุดนี้ไม่ใช่คลิปนี้ ชุดนี้ร่างทองมาเลยนะครับ
Bitter medicine is good for you.
จัดให้ คำว่าร่างทองก็ต้องโหดอยู่แล้วป่ะ เฮ้ยไอ้นี่มันแน่นอนว่ามันไม่กัด มันไม่รู้ว่าเราแรงอะ ต้นเกมนี้แรงไม่รู้ว่าบวกอะไรหรือเปล่าวะเนี่ย skin เหลืองเนี่ยไม่น่าบวกนะ <laughs> ถ้าบวกก็เกินไป แค่เติม skin แล้วบวก stack นี่มันไม่ใช่แล้ว อันนี้ skin นี้ไม่ได้เติมแล้วบอกก่อนนะครับ จัดมาฟรี ของฟรีก็มีในโลกบอกเลย มันสดจริงๆบอทแทงเนี่ย เรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชมมันติดไปเยอะแล้วนั่นไงเรียบร้อย <laughs> ตายลัง อ้าวแล้วนี่คือแหลมอะไรมาอีก อุ้ย อะไรครับพ่อหนุ่มคุณถึงเลข5แล้วไม่ใช่หรอ
That was no challenge at all.
ลูน่าเหรอลูน่าโอ้โหเอ้ยไม่แรงว่ะเมดฝั่งนู้น เฮ้ยไอ้นี่มันแหมมันจะจ้องจ้องจ้องเล่นเราอยู่ มาดิเข้ามาดิ เข้ามาดิครับมาดิ เฮ้ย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  สดเกินมาดิผมวางดักไว้เอามาดิมามามา เอาละครับถึงเลข5แล้ว เราจะฮิวกันตลอดงาน นั่นแหละโดน ติดพิษโอ้โห ไม่ได้ครับตัวนี้ ไม่ทัน carry carry เหมือนจะรู้นะครับถ้าคุณไม่ยิงยังไงก็เสร็จผมนะเมื่อกี้นี้ กดวนยาวๆ เดินเกมไวมากนะครับเวลาเล่นหมอเนี่ย
You want the power? To control life and death?
ถ้าเกิด เข้าพวดนะถ้าเล่นถ้าเจอหมอนี่อย่าเข้าพวดนะครับถ้าเกิดคุณเสียเปรียบนี่คือคุณจะเอาหมอลงยากมาก บอกเลยครับ ถ้าหมอของนำแล้วอะไรเขาก็หยุดเขาไม่อยู่แล้วบอกแล้วมึงจะหมุนอะไร หมุนทำไมมึงต้องการอะไรโดนยังไงก็โดนนั่นแหละ เอาโอ้โหไม่ได้ครับ
This
ได้มันจะได้เดี๋ยวได้
works great.
กดกันยาวๆนะครับ กลางไม่มีใครมาแล้ว
Against people with
เอาดิครับ ได้ข่าวว่าแรงเหรอ เลี้ยงลูกทีมด้วย พลังระดับ5เอ้ยมึงไม่ถอยอ่ะ
Bitter medicine is good
<laughs> เออถอยบ้าง เฮ้ยยากใจมันเด็ด เฮ้ยมันล็อกมันล็อกมา เอาเว้ยผมต้องแก้แค้น
New formula works great.
เฮ้ยมาแล้วว่าเพื่อนเรา
You want the power
นี่ยังไม่ถึง
to control
7 นาทีเลยนะครับ ล่อไป8แล้วอ่ะ
Formula works great.
บอกแล้วต้นเกมอย่าแหลม
Bitter medicine is good for
แหลมมาถึงเลข5คุณก็เหงาแล้วครับ พอเวลาของตามแล้วคุณก็จะเป็นอย่างนี้แหละ <laughs> ยิ่งของตามสติยิ่งหลุดป่ะ เคยเป็นกันป่ะท่านผู้ชม ยิ่งตามยิ่งออกไปบวกออกไปจวกกับเขาอ่ะ ผมเป็นบ่อยนะเวลาแบบหลุดแล้วอ่ะสติหลุดหัวร้อน
For you.
รู้อยู่ว่าออกไปก็ต้องแพ้แต่ก็ยังจะออกยังจะรั้น เอาสิครับขิดไป
Indeed, saving
นอน
can be quite costly.
ๆเอ้ยไม่ขิดเหรอ อะไรวะ โอ้ติดถึงเลขหนึ่งไม่แรง เราได้ขึงไว้หมดแล้ว ตึงกำลังไว้หมดแล้ว
Bitter medicine is good for you.
ออกมาเลยครับ มันจะต้องมีคนมาล้วงเรา อ้าว แข้งก็เปิดแล้ว วงในวงนอกได้หมดไม่สน วงในวงนอกได้หมด โอ้โห ตามไม่ทันก็ทัน สตันแล้วนี่เรา เอาละครับ เลขหนึ่งตายไหมอะ เลขหนึ่งไม่แรงพอไอ้ตัวนี้กูเอายังในป้อมอะ
This new formula works great.
ฉีด โอ้ มันกลับไปเอาเลือดมาได้ว่ะ เมื่อกี้นี่มันเลือดมันเหลือหน่อยเดียวเองอะ อย่างน้อยถ้าติดถึงเลข2มันก็ไม่ได้กลับนะ
I'm surrounded by walking corpses.
ถึงต่อเนื่องมาเลยครับผมรออยู่
Bitter medicine is good for you.
ของคุณตามหนักมากแล้ว คุณไม่น่าจะตีผมเข้าแล้วล่ะ เฮ้ยเข้าอยู่เข้า อยู่เฮ้ยเอาเรื่อง
I have just
An enemy has been slain.
เอาสิครับ อือหือ มันต้องการแต่จะคิวผมอย่างเดียวเลยนะแครี่ฝั่งนู้น ไม่รู้มันไปโกรธใครมา ไม่พูดไม่จาไอ้นั่นก็โดนอีก เอาละ <laughs> หมดแล้ว เหลือคนเดียวใครวะ โหเมด
Life is not
เฮ้ยเมดเขายังยืนเป็นอยู่นะครับ
Indeed,
แล้วแรงด้วย เริ่มแรงแล้ว
costly.
ยืนเป็นงานอยู่นะเมย์ฝั่งนู้น ประมาทไปได้ วางดักไปดิ
We're fighting against people with incurable diseases.
เดี๋ยวรอแทงเราเปิดเดี๋ยวแทงเราจะเกิดละเดี๋ยวก่อน เฮ้ยผมได้ skin ในตัวนั้นมาด้วยนะว่าน่ะ ตัวตักมออ่ะ อย่างเท่เลยนะ skin นั้นนะ แล้วก็เป็นตัวที่ buff ด้วยนะครับตักมอ ต่อยแบบต่อยรัวยาวมาก แต่ผมเล่นไม่ค่อยเก่งเลย อย่าเรียกว่าเล่นไม่เก่งเลยว่ะ อย่าเรียกว่าเล่นไม่ค่อยเก่งเรียกว่าเล่นไม่เก่งนะครับเพราะว่าไม่ค่อยได้จับ ไอตัวตักมออ่ะแต่ว่า skin มันเท่มากเลยนะ อย่างกับซีจุใน8เทพอสูรมังกรฟ้า เอาดิมาดิ กูได้คิวใครบ้างวะเนี่ย แตกแล้วมึงแตกหมดแล้วมันไม่กล้าเข้าแล้ว มันจะออกมาต่อยเว้ย <laughs> แต่มันก็ไม่กล้าแล้วอ่ะ damage ไม่ถึงแล้ว โอ้ยจ้ะเอาเรื่องเจ็บเหมือนกันฮิวหน่อย ฮิวไม่แรงเลยว่ะไม่ถึงเลข5นอกจากฮิวตัวเองแล้วผมจะออก item ดูดเลือดด้วยนะครับ ตั้งแต่เล่นมันนี่ยังไม่ได้ warp กลับบ้านเลยนะ สักรอบหนึ่งก็ไม่เคยนะครับ รอบเนี้ย แมตช์เนี้ย ถือว่าเป็นตัวที่แบบว่าเล่นง่ายมากเลย ชิลมาก เล่นมันด้วยแต่ว่าตอนคิวอาจจะไม่มันนะครับแบบว่าเราเวลาเราจะคิวศัตรูอะไรเงี้ยบางทีมันชอบหนีไปตายออกนอกจอไปอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่ค่อยเห็นเอฟเฟกต์ตอนที่มันตายชอบหนีไปก่อนนะแล้วก็ไปตายตายรัง สมกับเป็น skin ร่างทองจริงๆครับ โหดมาก ผมไม่รู้ว่ามันจะบวก stack หรือเปล่าแต่มี skin บาง skin นะครับของเกมเนี้ยที่มันบวกค่าพลังนิดๆหน่อยๆอะ แต่ก็ไม่ ค่อยได้แตกต่างเท่าไหร่ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าถ้าคุณชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ไปละ สวัสดีครับ